สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
จ้าจ้าเยอะเจริญพร
<laughs> ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวเด้อขออนุญาตนั่งเก้าอี้ก่อน
จ้าตายเด้อ
เพราะว่าปวด
ยาสุภาพ
อัน
ค่ะ แม่สุภาพ
เจ้าค่ะ อ่ามื้อนี้ดิฉันเองก็ว่าสิ ขอเลี้ยงเพล
จ้าจ้า
ปู่เด้อ เพลเรื่องเบิดนั่นล่ะ
จ้า
มาสี่รูปแม่นบ่จ้า
ที่ลูก
แม่น
เจ้าค่ะ
เพิ่นเอา
คือจะไปอันวัดอิหยังก่อนวัดหลวงพ่อศิลา
กลับมาแล้ว
แมน
ไปมาแล้ว
กลับมาแล้วสิไป สิไปอีกหม่องหนึ่งที่เพิ่นเคยอยู่แต่เก่าแหม
ไปวัดเอ่อ
วัดศิลาวัดอีหยังที่เพิ่น
ทานศิลาติทานศิลา
หมูแดงบ่มี
หมูแดงมันมีกันเดียวกันนี่แหละ
เอาเอามันไก่เนาะ
มันไก่อันเดียวกันนี่แหละมาเลย
จ้าจ้า จ้าสาธุ
สาธุ เอาปู
ครบครบหรือยังอ่ะ
ยังยังเหลือ
ยังยังยัง
นี่เส้นมี
อยู่อีก เหลืออีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวอีก
อันของอาจารย์เทียน
มาสี่ลูก
เดี๋ยวมันไกล เดี๋ยวจะเฝ้าให้พรเพิ่นกัน
จะได้ตัวดีมาเนาะโปรดลูกโปรดหลานเด้อ
เดี๋ยวให้พรกัน
เจ้าค่ะ
หลวงหลวงปู่บอกอยู่ได้ไอ้อีหยังก่อน
พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
ปีปีเจ็ดสาม
เจ้าค่ะ
หลวงหลวงปู่เพิ่นปวดผายมา
อืม
ขอโชคความหมานให้ได้กินได้ทานเด้อ
จ้าจ้าสาธุ
แต่ตะเก้ากับ
ไป
แม่นของเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นกับปวดญาติโยมก็ได้ย้อนนี่ละ
ก็ได้กินได้ทานเนาะ
เออแต่ว่าอันอันหนึ่งนั่นเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
ก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบน้ำจะท่วม
ปีเจ็ดสามหมดอ่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเว้าดูอยู่ว่าปีเจ็ดสามน้ำสิท่วม
เออ เจ็ดสามเจ็ดสามนี่
น้ำสิท่วมกรุงเทพ
ย่ำย่ำดู
เจ็ดสามนั่นไปถ่วงกรุงเทพ
เอ
แม่น
อย่ำดู แต่ว่าอันนั้นสามศูนย์มันอาจจะเป็นเลขดัง
แม่คุณแม่เอาหยัง คุณแม่เอาหยังก็เอาเด้อ
อันนี้เว้าตามเพิ่นเว้าเด้อเว้าตามเพิ่นให้ตาม นี่มานั่นล่ะ อย่าสิว่าโยม
รับพรเด้อ
นะรับ
เจ้าเจ้าเสียวหยังก็เอา
อาโยมรับพรกันโยม
ใจ
ให้
จะ
ให้อยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ ร่ำร่ำรวยรวยสุขๆมันหมาน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิ วัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ก่อนบ่อ้าว
เดี๋ยวจะถึงจบแล้วกันเด้อ ไปไปเคลียร์
ต้นส้ม
อันนี้คุณแม่สุภาพได้ ถวายเพลให้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ที่เดินทางไกลมา พอดีมาจอด ที่ปั๊ม คุณแม่สุภาพก็ได้ถวายเพลให้พระ ทั้งสี่องค์นะคะ น้ำแม่ แม่น้ำอ่ะ น้ำยังไม่ถวายเลย น้ำ
น้ำเนี่ยน้ำนี่ น้ำกี่ขวด
นั่นไง
สามหรือสี่ก่อนสี่
น้ำสี่ขวด เนี่ย
น้ำสี่ขวดจ้า ค่ะ เท่าไหร่สี่สิบ
สี่สิบ
โอเคค่ะ ต้องเปิดให้เพื่อนบ่นี่ เปิดให้เพื่อนพร้อมบ่
จักท่านจะเปิดเองหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
ต้องถามเรา
มามาพี่มาพี่
นั่นถามโยม
ครบหรือยังแปดนาที สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากเลยด้วยจ้า
จ้า เออเอฟซีพอดีเป็นพระกับติดตามอยู่คือกัน
หลวงปู่เราหูจัก หลวงปู่เราหูจักอยู่แต่ว่ายายนั่นเราบ่หูจัก
<laughs>
คือหยังก่อน
โยมแม่สุภาพ
แม่สุภาพ
สุภาพ
แม่แม่
แม่บอสโจ
วัดโจ สาวน้อยเพชร
บอส
แม่หัวหน้า
บ้านแพง
โอ้บอสโจบ่น
วงใช่
แม่แม่เพิ่น
แม่ แม่บอสโจ
ยายหลาน้อยยังอยู่
ให้น้ำลงอีก
คือ คือมาถึง เอฟ ซี ครับ นะ
ฮะ
เอฟ ซี เด้
เอฟ ซี อ๋อ
โยมแม่สุภาพ
เราจำได้ เรา ถ่ายรูปก่อนหมู่เลย
อยู่ในอยู่ในโทรศัพท์มีแต่ รูปอีหลาน้อยเต็มเอายาอยู่ ครับบอโจ
เมื่อคืนนี่เล่น โอ้ย เล่นยาก ฝนตก
อยู่สกล
จ้ะ
อยู่อยู่ไอ้สว่างบ่
อ่า สำหรับ อยู่สว่างแดนดินเมื่อคืนนี้ แต่วันนี้ที่ร้อยเอ็ด ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ช่องครัวลู่เพลินคุณแม่สุภาพด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ แม่ลาคลิป
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเราก็ รับประทานอาหารแล้วเราก็เดินทางต่อมื้อนี้คุณนายแม่ก็ได้ มีโอกาส เอ่อมา ถวายเพลของอ่าหลวงปู่ ซึ่งเพิ่นน่ะเดินทางมาจากหลวงปู่ศิลาไปวัด ไปวัดปู่ศิลาเพิ่นเดินทางมาก็เลยมีคุณนายแม่ก็เลยมากิน เอาเลยค่ะแม่ รับประทานอาหารแล้วก็ก็เลยมีโอกาสก็เลยมันถวายเพลปู่ทั้งสี่รูปเนาะค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เสร็จสรรพเรียบร้อย คุณนายแม่ก็จะเดินทาง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม ช่องครัวลั่าเพลินนะคะ ดูแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ดี
ซับสไครบ์ แบบบักกูดพร้อมทั้งมากะลงนำสวัสดีค่ะไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย